ไปกันที่ผู้ประกันตนตามมาตรา 33 สักนิดหนึ่งเขาร้องกันเข้ามาที่รายการ
ที่ร้องเพราะว่ากลัวจะถูกลอยแพลอยคอลอยอะไรเนี่ยแหละ
คือ ธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ ถ้าต้องปิดกิจการโดยคำสั่งหรือโดยอะไรก็แล้วแต่นะ โดยกลไกของกองทุนประกันสังคมเขาก็จะดูแลลูกจ้าง
ค่ะ
จะมีการจ่ายเงินจ่ายทองจ่ายเงินเดือนให้ครึ่งหนึ่งของรายได้
ใช่ค่ะ
แต่ว่ามันจะต้องไม่เกินเดือนละ 7,500 ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะครึ่งหนึ่งค่ะ
เพราะว่าถ้ากิจการ มีอันเป็นไปเพราะโควิดเพราะคำสั่งของรัฐเพราะอะไรก็แล้วแต่
ต้องหยุดทำรายได้ไม่ได้
ทางลูกจ้างเขาก็จะมีรายได้เพราะว่าเขาต้องหยุดทำงาน
ค่ะ อืม
แต่คราวนี้อย่างนี้ครับมันเป็นเรื่องการเยียวยาแต่คราวนี้มันมีเคสที่ คลาสสิกเลยนะ
อืม
คือ ผู้ประกันตนตามมาตรา 33 เนี่ย
ค่ะ
ถ้าเขา เอาไม้แยงจมูกที่ได้รับแจกมันแยงจมูกตัวเอง
ค่ะ
หรือบุคลากรทางการแพทย์ จะเป็นหมอจะเป็นพยาบาลก็แล้วแต่เอาไม้แยงจมูกมาแยงจมูก
ค่ะ ค่ะเป็น ATK
แล้วก็ไปตรวจด้วยวิธีการที่เรียกว่า ATK
ค่ะ
ปรากฏว่า ผลเป็นบวกก็คือติดโควิด
ค่ะ
เมื่อติดโควิดบางที อาการมันนิดเดียวหรือยังไม่แสดงอาการ
ก็ให้ Home Isolate ไป
ทางเลือกที่หนึ่งก็คือไป home isolate ก็คือไปแยกกักตัวพักรักษา
อยู่บ้าน
ที่บ้าน
Home Isolate ไป
หรือ ก็เข้าไปพักรักษาอยู่ใน
Community
community
Isolate
isolate จะเรียกมันว่าศูนย์พักคอยก็ได้นะ
ใช่ถ้าชุมชนเขามีนะมีสถานที่ในการรองรับได้นะถ้าไม่ได้ก็ต้องบ้าน
อะไรประมาณนั้นอะไรประมาณนั้น
ค่ะ
อะไรประมาณนั้นทีนี้ปัญหาที่ตามมาก็คือว่าถ้าผู้ประกันตนตามมาตรา 33 ที่เจอเชื้อที่เจอผลบวกด้วยวิธีการอย่างนี้มันจะไม่มีใบรับรองแพทย์
ใช่
พอไม่มีใบรับรองแพทย์ปั๊บเนี่ย
ประกันสังคมจ่ายไหม
มันก็มีปัญหาประกันสังคมอาจจะมีปัญหาดังนั้นนี่คือประเด็นที่เขาฝากให้เราเคลียร์สักนิดนึงดังนั้นเราจะต่อสายไปที่
เราจะต่อสายไปที่คุณลดาแซ่ลีนะคะผู้อำนวยการสำนักสิทธิประโยชน์และรองโฆษกสำนักงานประกันสังคมคุยกันให้เคลียร์เพราะหลังจากนี้เนี่ยแหละเขาจะใช้ตรวจแบบนี้แล้วก็ home isolate อีกเยอะ
จะมีอย่างเงี้ยเยอะเลย
ใช่แล้วเดี๋ยวจะมาต้องถกเถียงกันมาฟ้องร้องกันว่าตกลงเบิกได้เบิกไม่ได้เพราะหนึ่งไม่มีใบรับรองแพทย์แล้วนับเข้าระบบหรือเปล่าก็ไม่รู้ด้วยนะคะว่าป่วยไม่ป่วยอีก
จะเป็นปัญหาล่ะ
นั่นแหละค่ะไปกันที่คุณลดาแซ่ลีนะคะผู้อำนวยการสำนักสิทธิประโยชน์รองโฆษกสำนักงานประกันสังคมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณลดาฮะ
สวัสดีค่ะคุณอมรรัตน์
ครับคุณลดาครับขณะนี้มีผู้ประกันตนตามมาตรา 33 เขาถามกันเข้ามานะครับว่าถามว่า ถ้าเขาไปตรวจโควิดด้วยวิธีการที่เรียกว่า ATK แล้ว พบว่าติดโควิดไม่มีอาการเขาก็พักรักษาตัวตามมาตรการ Home Isolate กรณีอย่างนี้จะไม่มีใบรับรองแพทย์นะฮะถ้าไปตรวจด้วย ATK มันจะไม่มีใบรับรองแพทย์กรณีอย่างนี้เขาขอรับการเยียวยาอันเนื่องมาจากการไม่ได้ทำงานจากประกันสังคมได้หรือไม่ครับกรณีอย่างนี้ครับ
คืออธิบายก่อนนะคะ
ครับ
คือกรณีที่เขาตรวจ เสร็จแล้วเขารู้ว่าเขาติดใช่ไหมคะเขา
ค่ะ
ครับ
จะต้องเข้าระบบนะคะเข้าในระบบเว็บไซต์ของสปสช.นะคะแล้วก็กรอกแบบฟอร์มเพื่อที่จะให้สปสช.เข้าไปดูแลนะคะเพราะฉะนั้นกรอก
ครับ
อ๋อ
แบบฟอร์ม ในเว็บไซต์ของ
สปสช
สปสช.
ครับ
หรือว่า Line นะคะ Line NHA NH แล้วก็ S แล้วก็ O นะคะ
ค่ะ
อันนี้คือ Line ของสปสช.
ครับ
ค่ะ
ผู้ป่วยเนี่ยที่ตรวจเสร็จแล้วเนี่ยต้องเข้าไปในระบบเพื่อที่จะกรอกข้อมูลให้สปสช.เขาทราบ
ครับ
นะคะเมื่อสปสช.ทราบแล้วเขาจะบอกว่าซึ่งสปสช.เนี่ยเขามีคู่สาย1330เนี่ยประมาณ 3,000 คู่สาย ทั้งโทรเข้าโทรออกเนี่ยนะคะ 3,000 คู่สายแต่ถ้าคู่สาย 3,000 เข้าเต็มเนี่ยเขาก็จะโอนคู่สายมาที่แพทย์ฉุกเฉินหรือประกันสังคมหรือกทมนะคะ
ครับ
ที่รองรับกันอยู่นะคะที่เราทำความตกลงกันอยู่นะคะเมื่อกรอกแบบฟอร์มบันทึกแบบฟอร์มข้อมูลเสร็จแล้วเขาจะมีการกรอกว่าอายุชื่ออายุผู้ป่วยอาการเป็นยังไงน้ำหนักตัวมีโรคประจำตัวอย่างไรนะคะแล้วก็ทางสปสช.เขาก็จะคัดกรองว่าถ้าเป็นสีเขียวสีเหลืองหรือสีแดงเขาก็จะคัดกรองให้ว่าสีเขียวอาจจะรักษาตัวที่
ครับ
HI นะคะสีเหลืองอาจจะไปที่โรงพยาบาลสนามสีแดงอาจจะไปที่โรงพยาบาลซึ่งทั้งหมดทั้งระบบเนี่ยเขาจะมีการให้
ค่ะ
มีการรักษาแล้วก็มี ข้อมูลในการเข้ารักษาซึ่งเขาสามารถที่จะออกใบรับรองแพทย์ให้อยู่แล้วนะคะ
อืม
อันเนี้ยสามารถออกใบรับรองแพทย์แล้วมาเบิกค่าขาดรายได้จากประกันสังคมในกรณีเจ็บป่วยได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น
ค่าขาดรายได้
อืม
นะคะเดี๋ยวอธิบายนิดนึงทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยกรณีเจ็บป่วยเนี่ยกฎหมายของสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานบอกว่าลูกจ้างมีสิทธิ์ลาป่วยโดยได้รับค่าจ้างจากนายจ้าง 100%
ครับ
นะคะ30 วันใน1ปีเพราะฉะนั้นก็จะมีปัญหาว่านายจ้างจะต้องรับรองให้เขาอีกว่าเขารับ30
ครับ
วันมาหรือยังถ้ารับมาแล้วเราประกันสังคมก็จ่าย 50% ตามที่เขาหยุด14 วันหรือ28 วัน
ค่ะ
คือรักษาใน โรงพยาบาลสนามแล้วกลับไปกักตัวที่บ้านอีก14 วันสมมติอย่างนี้นะคะ28 วันเนี่ยเขาก็จะได้รับถ้าเขารับจากนายจ้างแล้ว15
ครับ
วันเหลืออีก15 วันเราก็มาจ่ายเหลืออีก15 วันเขาก็หักจากใบรับรองแพทย์ไป15 วันนายจ้างต้องจ่าย 100% ที่เหลือจากนั้นประกันสังคมจ่าย
ครับ
50% ตลอดจนเขา
โอเค
ตามใบรับรองแพทย์ค่ะ
ครับ ครับครับคุณระดาผมจะไปช้าสักนิดหนึ่งผม จะย้อนตั้งต้นนะฮะและจะไปทีละขั้นตอนนะครับขั้นตอนที่1ตรวจด้วย ATK เจอติดเชื้อสิ่งที่ผู้ติดเชื้อ จากการตรวจด้วย ATK จะต้องปฏิบัติก็คือเขาจะต้องเข้าไปในเว็บไซต์ของสปสช.หรือไม่ก็เพิ่มเพื่อนเข้าไปใน
ในไลน์
LINE ของสปสช.
ค่ะ
เพื่อที่จะไป
บอก
ลงบันทึกว่าตรวจแล้วเจอติดเชื้อนะโอเค
ค่ะ
พ
ใช่ค่ะ
อบันทึกเข้าไปแล้วเนี่ยระบบของสปสชเขาจะ action กลับมาอย่างไรครับ
action กลับไปหาผู้ประกันตนค่ะเขาอาจจะกรอกข้อมูลก็คือเลขบัตร กรอกข้อมูลว่าโรคประจำตัวอะไรแล้วก็ติดต่อเบอร์ติดต่อกลับมาค่ะ
อ๋อเขาทางสปสชจะมีระบบโทรศัพท์กลับมาที่ผู้ป่วยใช่ไหมครับ
หรือไลน์ ใช่ค่ะแล้วก็ทางไลน์เขาก็จะตอบทางไลน์เขาก็จะหาข้อมูลทางไลน์ต่อเพิ่มมาให้ผู้ประกันตน
ครับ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 
ค่ะ
ถามเขาอีกครั้ง
ในกรณีที่เขาเจอการติดเชื้อเมื่อเข้าไปลงทะเบียนเมื่อเข้าไปให้ข้อมูลในเว็บไซต์ใน LINE หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับก็ต้องรอการติดต่อกลับจากสปสช
ใช่ค่ะ
ถ้าสปสชเขาติดต่อกลับแล้ว action ต่อยังไงฮะ
action ต่อก็คือถ้าเป็นสีเขียว
อ่า
ให้รักษาสะดวกที่บ้านไหมหรือ
อ๋อ อืม
ก็ไปโรงพยาบาลที่ของชุมชนที่จัดให้
อืม อืม
วัดเรียนอะไรพวกนี้นะคะ
อืมอืม
ถ้าสะดวกเขาก็จะมีรถไปรับตรงนั้นให้ไปส่งณตรงนั้นถ้าสะดวกที่บ้านเขาก็จะรักษาดูอาการที่บ้านโดยส่งยาส่ง
โอเค
ค่ะ
ครับครับจะเขียวจะเหลืองจะแดงนี่เจ้าหน้าที่ของสปสชซึ่งต่อกลับไปที่ ผู้ป่วยเนี่ยจะเป็นคนซักไซ้ไล่เลียงแล้วก็จะใช้ดุลพินิจในการวินิจฉัยว่าฟังดูอย่างนี้เขียวเหลืองแดงแล้วคุณจะต้องไปไหนต่ออย่างนี้ใช่ไหมฮะจะเป็นเจ้าหน้าที่ของสปสชใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะเป็นคนประเมินค่ะ
โอเคสมมุติว่า ทางผู้ป่วยบอกว่าหายใจไม่ออกไม่ไหวแล้วจะรู้ได้อย่างไรว่าเหลืองหรือแดงหรืออะไรอย่างไรครับ
ทางโรงพยาบาลก็จะถามอาการว่ามีไอมากไหมหรืออะไรพวกนี้นะคะ
อ๋อ
อืม
คนที่ติดต่อกลับไปเป็นเจ้าหน้าที่ของสปสชหรือเป็นเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาล
อาการพวก สปสชค่ะก็มีพยาบาลมีหมอมีอะไรอะค่ะที่
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ของสปชเขามีทีม
ในกรณีที่พอไหวไม่มีอาการหรือนิดๆหน่อยๆแล้วก็ประสงค์ที่จะ
รักษาที่
รักษาตัวที่บ้านหรือศูนย์พักคอยของชุมชนอะไรก็แล้วแต่ก็สามารถทำได้เช่นกันถูกไหมฮะ
ทำได้ค่ะทำได้ค่ะ
โอเคอาจจะเขียวเหลืองแดงอะไรอย่างไรก็แล้วแต่เท่านี้โยงกลับมาที่การเยียวยาจากกรมประกันสังคมเมื่อบรรทุกข้อมูลเข้าไปในสปสชแล้วก็ปฏิบัติตามที่สปสชเขาบอกกล่าวและพักที่บ้านพักที่ศูนย์พักคอยไปโรงพยาบาลอะไรก็แล้วแต่แล้วอย่างไรต่อครับก็คือตัวผู้ป่วยเนี่ย จะประสานเพื่อขอรับการเยียวยาจากทางประกันสังคมได้ในจังหวะไหนต้องหายแล้วหรือว่าอะไรยังไงฮะ
ต้องหายแล้วต้องหมายถึงว่าต้องพักต้องหยุดตามที่หมอสั่งแล้วก็หาย
หาย
คือหาย
กลับไปทำ
แล้วหายแล้วแล้วค่อยมาขอเงินชดเชย
เลยตามวัน
ใช่
จากทางประกันสังคมทีหลัง
ไม่จ่ายเราจะไม่จ่ายขาดรายได้ล่วงหน้านะคะเราจะจ่ายถึงวันที่หมอสั่งตามใบรับรองแพทย์หรือเวชระเบียนที่เราได้มาจากโรงพยาบาลค่ะ
ค่ะ ค่ะเอ๊ะข้อมูลตรงนี้เนี่ยประกันสังคมจะมีการลิงก์กับสปสชโดยตรงหรือว่าเราในฐานะคนป่วยเนี่ยจะต้องขอสปสชออกให้เพื่อที่จะไปยื่นกับประกันสังคมในการขอเยียวยาคะ
ค่ะ มีระบบของสปสชที่จะสามารถ เอเมดนะของระบบสปสชนะคะเขาสามารถส่งใบรับรองแพทย์เป็นอิเล็กทรอนิกส์ให้ ผู้ประกันตนได้เลยแต่ถ้าไม่ได้จริงๆทางเรากำลังประสานทางสปสช.ว่าเราจะส่งเวชระเบียนหรือใบรับรองแพทย์กันอย่างไรนะคะเพราะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าให้ผู้ประกันตนไปรับคงไม่สะดวกเราจะผู้ประสานเองเพราะตอนนี้เรามีสายด่วน1506ที่กด6กด7ที่ประสานกับสปสช.อยู่นะคะอาจจะให้ส่งที่เราอันนี้คืออาจจะถ้าเป็นไปได้นะคะเพราะว่าโรงพยาบาลที่รองรับHI
ค่ะ
เนี่ยก็มีหลายโรงพยาบาลโรงพยาบาลราชวิถีเลิศศิลป์จุฬารัตน์
ค่ะ
จุฬาโรงพยาบาลจุฬาแล้วก็นพรัตน์แล้วก็เมตตาประชารัฐนะคะที่เราจะต้องประสานถ้ามีใบรับรองแพทย์เราจะต้องประสานโรงพยาบาลที่อยู่ในเครือของเราด้วย
ค่ะ
นะคะ
อืม
ที่จะรับดูแลผู้ป่วยในบ้านหรือว่าที่ชุมชนนะคะ
โอ้ครับ
เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ครับ
อันนี้เราสามารถประสานให้ผู้ประกันตนได้ถ้าผู้ประกันตนไม่สะดวกที่จะเข้าไปเอเมดนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
อืม
ครับครับทีนี้การที่จะขอรับการเยียวยานั้นนะครับเนื่องมาจากว่าตามกฎหมายแรงงาน ลูกจ้างมีสิทธิ์ที่จะ ลาป่วย ต่อปี30วัน ในช่วง30วันแรกนี้นายจ้างต้องดูแลไปก่อนใช่ไหมครับใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะถ้าใน
เกิน 30วันเกิน30วันทางประกันสังคมจึงจะดูแลถูกต้องไหมฮะ
ประกันสังคม
ถูกต้องค่ะคือของเขาเริ่มตั้งแต่1
อ๋อ
มกราคมนะคะถึงธันวาคมอีก30 วันในปีปฏิทินนะคะ ถ้าเขาได้รับแล้ว30 วันทางประกันสังคมก็จ่ายเลยทั้งหมดที่มีใบรับรองแพทย์
ในกรณีสีเขียวแล้วก็พักอยู่ที่บ้านนะฮะกักตัวที่บ้านที่เรียกว่า Home Isolate มีใบรับรองแพทย์ด้วยใช่ไหมครับทางสปสช.อ๋อครับครับแต่ตั้งหลายทั้งปวงเรื่องของประกันสังคมต้องรอให้ผู้ติดเชื้อหายดีซะก่อนแล้วก็ค่อยไปเดินเรื่อง
มี
เงินเยียวยาถูกไหมฮะ
ไม่ต้องเดินค่ะส่งมาทางไปรษณีย์ได้
ส่ง
ถ้าไม่มีใบ
แต่ว่าต้องหายป่วยแล้วใช่ไหมฮะ
หรือไม่ ใช่ใช่ค่ะใช่เราจะจ่ายหลังจากที่หมดใบรับรองแพทย์สมมติแค่14
รักษาเรียบร้อยแล้ว
วันก็เราจะจ่ายถึงวันที่1ถึง14อย่างเงี้ยค่ะ 15จะมาเบิกได้อย่างเงี้ย
ครับ ครับ ครับอ๋อครับ
อ๋อต้องรักษาครบอืม
แต่คราวนี้สมมุติว่าถ้าเป็นผู้ประกันตนที่ถูกนายจ้างเท ระหว่างป่วยระหว่างพักรักษาตัวเนี่ย เขาจะขอให้ช่วยเหลือก่อนได้ไหมครับทางประกันสังคมถ้าถูกนายจ้างเท
คือจะมีประเด็นนี้ค่ะประเด็นที่เราสั่งให้นายจ้างหยุด นะคะที่9ประเภทกิจการ13จังหวัดนี่นะคะ
ครับ
อ๋อ
ครับ
อันนี้อยู่แล้วซึ่งเขาได้ 50% อยู่แล้ว
โอเคเขาได้อยู่แล้วอัตโนมัติ
อ๋อมันต้องอยู่ในเกณฑ์เขาของกลุ่มที่เขา
แต่ถ้าไม่ได้
ใช่
ประกาศ
อยู่ใน9กิจการนี้
ไม่ได้ใช่ไหมคะ
ไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ก็มาเบิกได้ค่ะเบิกได้ถ้ายังไงเรามีใบรับรองแพทย์ถึงนายจ้าง
มาเบิกตามขอเยียวยาทีหลังได้แต่จะเบิกชดเชยค่าแรงครึ่งนึงตามที่อยู่ในกลุ่มประกาศไม่ได้ถูกไหมคะเพราะว่าถือว่าคนละกลุ่ม
เราติดต่อนายจ้างให้ได้ค่ะเราติดต่อนายจ้างให้ได้หรือสอบถามจากผู้ประกันตนได้นะคะอันนั้นเราพยายามที่จะแก้ปัญหาหน้างานให้ผู้ประกันตนทุกคนอยู่แล้วค่ะ
อ๋อแล้วจ้ะ
โอเคโอเคเอาขอบคุณมากครับคุณระดาครับขอบคุณครับ
อ๋อค่ะ ขอบพระคุณนะคะ
ยินดีค่ะสวัสดี
ในการสำนักงานสำนักสิทธิประโยชน์นะคะแล้วก็เป็นรองโฆษกสำนักงานประกันสังคมด้วย
ครับ ครับ ครับก็ด้วยความเคารพนะฮะระบบที่สปสช.วางไว้ถ้า work ระบบ ประกันสังคมที่วางไว้ถ้า work การเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างหน่วยงานถ้า work มันก็ไหล flow ไปตามนี้มันก็ไม่น่าจะมีปัญหา
ใช่เพราะมันมีเลขบัตรประชาชนนะก็ไปดึงต่อมาดูแล้วก็ตั้งเบิกกันไปก็น่าจะง่ายนะ
ฟังดูเขาวางระบบไว้แล้วใช่ไหมครับ
เขาบอกว่าในส่วนของการที่จะดึงข้อมูลเนี่ยกำลังจะไปคุยประสานแต่หลายคนถามมาก่อนอื่นโทร1330ให้ติดเพื่อที่เราจะสามารถไปคีย์ข้อมูลเข้าระบบให้ได้ก่อนนะ
ก็บอกแล้วไง คือตาม flow chart เขาวางไว้ดีไง
ค่ะ
แต่ทีนี้ในทางปฏิบัติ
Action